สวัสดีครับ อ่าวันนี้นะครับมาดูอ่าการรีวิวนะครับในส่วนของสายนี้อ่าแบบละเอียดและก็ชัดเจนอีกครั้งนะครับ อ่าสำหรับท่านที่สั่งไปนะครับ อ่าตัวสายนั้นนะครับอ่าเขาบอกว่ารองรับอะไรบ้างนะครับมาตามนี้นะครับตามนี้ได้เลยนะครับ อ่าแล้วก็ในส่วนหลักๆของเขานะครับในการปลดตอนนี้นะครับก็คือในส่วนของ อี ดี แอล Mode นะครับ อี ดี แอล นะครับเป็นหลักเลย Samsung เนี่ยตัวดีเลยครับตัวนี้ นะครับ แล้วก็รุ่นอื่นๆ Oppo Vivo Huawei นะครับวันนี้นะครับผมทำการเทส Huawei แล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูสายกันนะครับ Huawei Samsung ได้หมดนะครับ รุ่นใหม่ๆเราจำเป็นจะต้องมีสายพวกนี้นะครับไม่งั้นนะครับเราทำงานไม่ได้นะครับ ไม่สามารถที่จะปลดล็อกได้นะครับ อ่ะอันนี้มันแถมมาทำไมวะเนี่ย อันนี้ตัวต่อเมาส์นะครับเอาไว้ต่อเมาส์นะครับ โอ ที จี อ่ะมีสายต่อมาให้นะครับนี่รายละเอียดอยู่ในนี้นะครับ อ่ะมาดูสายที่เราจะใช้งานกันนะครับก็คือสายเส้นนี้นะครับอ่ะ อ่ะในส่วนของนะครับเบอร์หกนะครับเบอร์หกนะครับเราจะปรับเป็นหัวเว่ยนะครับเบอร์หกเนี่ยปรับปรับเวลาปรับปรับอย่างนี้นะครับ ดันสายนะครับดันตัวสีขาวนะครับมาดัน อ่าฝั่งซ้ายมือนะครับเป็นหัวเว่ยนะครับเบอร์หกนะครับส่วน Samsung นะครับไม่ต้องดันอะไร Samsung Oppo Vivo Huawei ไม่ต้องดันเปิดให้หมดนะครับ อ่ะ เรามาดูขั้นตอนกันนะครับวิธีการใช้งานนะครับส่วนส่วนใหญ่แล้วนะครับจะเป็น Type C นะครับให้เราเอา Type C มาสวมเข้ากับตัวนี้นะครับเวลาใช้งานนะครับ อ่ะดันเข้าไปให้สุดนะครับ ดันเข้าไปให้สุดนะครับ อ่ะโอเคนะครับ อ่ะโอเคนะครับนี่เดี๋ยวมาดูวิธีการใช้งานกันนะครับ อ่ะโอเคนะครับก่อนอื่นนะครับเข้าไปแล้วนะครับสั่งไปแล้วก็ต้องเสียบดูก่อนว่า ตัวสายนั้นเจอหรือเปล่าถ้าดังคอมตึ้งๆแสดงว่าใช้งานได้นะครับ อ่ะก่อนอื่นนะครับ อันนี้เป็นเครื่องของช่างที่ร้านนะครับไม่สามารถปลดล็อกได้นะครับ อ่ะนี้ผมจะไม่ทำการถึงขั้นตอนการปลดล็อกล้างเครื่องนะครับแต่ว่าจะให้ดูวิธีการเข้าพอร์ตนั้นเข้ายังไงนะครับ อ่ะวิธีการปลดเบื้องต้นนะครับตอนแรกเนี่ยเราจะต้องรู้ก่อนว่าตัวเครื่องนั้นเป็นโมเดลอะไรนะครับเป็นโมเดลอะไรก่อนนะครับ อ่ะ วิธีการดูถ้าใครดูไม่เป็นนะครับก็อ่าวิธีการนะครับก็กดเข้าหน้า Hard Reset ก็ได้นะครับได้ดูโมเดลเครื่องนะครับ อ่า จะได้ดูโมเดลเครื่องนะครับถึงว่าเป็นการ Hard Reset ไปในตัวนะครับ อ่าเข้าหน้าดาวน์โหลดโหมดก่อนนะครับถ้ามันกดยากลำบากเข้าไม่ได้เข้าลำบากนะครับก็กดเข้าหน้า Hard Reset ก็ หน้าดาวน์โหลดโหมดก่อนนะครับ หน้าดาวน์โหลดโหมดก็คือจะเป็นหน้าเขียวๆแบบนี้นะครับ อ่านี่นะครับ หน้านี้ก่อนนะครับเราจะทำการ Hard Reset เราต้องเข้าหน้า Factory ก่อนอยู่แล้วนะฮะ อ่ะจากนั้นกดทั้งสามปุ่ม อ่าพอเครื่องดับไปนะครับ ปล่อย volume ลบนะครับ อ่าปล่อย volume ลบออกนะครับ ค้างบวกกับ power นะครับ อ่ะรอสักครู่หนึ่งนะครับ จนกว่าจะขึ้นคำรูปอ่าซัมซุงแบบนี้ขึ้นมารอสักพักหนึ่งนะครับ มันโลโก้สองปล่อยมือครับ power อ่ะเครื่องก็จะเข้าหน้า Factory นะเราจะเห็นโมเดลของเครื่องแล้วนะครับอ่ะทั้ง Hard Reset แล้วก็ดูโมเดลไปในตัวเลยนะครับ Hard Reset ก็เลือก Factory อ่าจากนั้นก็เลือกดูโมเดลอ่าโอเคนะครับ เรารู้แล้วนะครับว่าโมเดลของเครื่องรุ่นนี้เป็น เอส เก้าศูนย์แปด นะครับ เป็น เก้าศูนย์แปด เป็นรุ่นอะไรนะครับ เอส เก้าศูนย์แปด นะครับอ่า เอส เก้าศูนย์แปด เราก็มาที่อ่า Google นะครับ อ่ามาที่ Google นะครับ พิมพ์เข้าไป เอส เอ็ม เก้าศูนย์แปด นะครับ ถ้าใครยังไม่รู้นะครับ S อ่า เอส เอ็ม ขีด เก้าศูนย์แปด นะครับ เก้าศูนย์แปด มันจะมีต่อท้ายนะครับ เก้าศูนย์แปด ยู อ่ะโอเคนะครับ อ่ะเราก็จะรู้ว่าเครื่องรุ่นนี้เป็นรุ่นอะไร เป็น Galaxy นะครับ เอส ยี่สิบสอง Ultra นะครับ อ่าจากนั้นนะครับเราก็มาที่โปรแกรมนะครับ มาที่โปรแกรมนะครับ Unlock Tool ของเรานะครับ เลือกที่ Samsung นะครับ เลือกที่ Samsung เราก็มาที่ เอส ยี่สิบสอง Ultra นะครับ เอส ยี่สิบสอง Ultra โมเดลอะไรนะครับ เมื่อกี้เราดูแล้วนะครับ เป็น เอส เก้าศูนย์แปด ยู นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ เห็นไหมฮะตัวนี้นะครับ อ่าโอเคนะครับ เรียบร้อยนะครับ เรื่องการดูโมเดลนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับอ่า จากนั้นนะครับเรามาดูขั้นตอนนะครับ การเข้าโหมดกันนะครับ ผ่านสายอ่า ผ่านสายที่ที่ร้านจัดจำหน่ายอยู่นะครับ ผ่านสายที่ร้านจัดจำหน่ายอยู่นะครับ สินค้ามีไม่เยอะนะครับ มีไม่เยอะ แต่อยากแนะนำถ้าใครไม่มีนะครับ จะมา แกะจิ้ม อี ดี แอล นะครับ เรียบร้อยรุ่นนี้ไม่มี อี ดี แอล นะครับ อ่ะไม่ เครื่องลูกค้ามาสวยๆ จะไปแกะเครื่องเขาจิ้ม อี ดี แอล นะครับ เขาจะประกอบซับหัวเอา นะครับ อ่ะมามาดูนะฮะ วิธีการเข้านะครับ อ่าวิธีการเข้านะครับ แน่นอนนะครับ เครื่องนะครับเขาจะปิดเครื่องไม่ได้นะครับเขาจะปิดเครื่องไม่ได้ แน่นอนนะฮะ เวลาปิดเครื่องนะครับ เราจะเข้าโหมด Recovery เมื่อกี้แล้วก็ปิดเครื่องก็ได้นะครับ เช่นเดียวกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมเข้าโหมดปิดเครื่องให้ดูแล้วกัน เนี่ยก็คือจะกดสองปุ่มก็ได้กดทั้งสามปุ่มนะอ่าดูวิธีการแบบนี้ก่อนแล้วกันนะครับ อ่ะเสียบสายรอไว้นะครับ อ่ะเสียบสายแบบนี้ก็ได้ แล้วกดปุ่มนะครับ กดปุ่มตัวนี้ค้างนะครับ กดปุ่มตัวนี้ค้างไว้ จากนั้น อ่ะกดทั้งสามปุ่มครับ ดูนะฮะในกรณีที่ปิดเครื่องไม่ได้ อ่ะโอเคนะครับ ปล่อย ปล่อยปุ่ม อ่ะกดย้ำๆ power นะครับ
น้องใส่ผิด
อ่ะโอเค ถ้ามันเข้าไม่ได้ โหมดนี้เข้าไม่ได้นะครับ อ่ะเราอีกครั้งหนึ่งเราจะเห็นโหมดบูตนะครับ รอสักครู่นะครับ อ่ะอ่ะเข้าโหมดบูตใหม่นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมพาเข้า Recovery เลยแล้วกันนะครับ มันได้หลายวิธีนะครับ ได้หลายวิธีนะครับ อ่า ถ้าใครไม่ถนัดก็เป็นเข้าโหมดดาวน์โหลดเอาก็ได้นะครับ อ่า เข้าโหมด Recovery นะครับ เข้าโหมด Recovery แล้วก็ปิดเครื่องนะครับ เลือกคำสั่ง Shutdown ก็ได้นะครับ อ่ะ ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ Power off นะครับ ด้านล่างนะฮะ ตรงนี้เห็นไหมเลือกเข้ามาที่ว่าคำว่า Power off ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ เครื่องก็จะถูกปิดนะครับ อ่ะ ถ้ามันไม่ปิดนะครับ ถ้ามันยังไม่ปิด ก็เหมือนเดิมนะครับ เอาเข้าให้ได้นะครับ ถ้าสั่งปิดปิดไม่ได้นะครับ ถ้าสั่งปิดปิดไม่ได้อ่ะ ก็เสียบสายเลยนะครับ ให้มันได้จังหวะนะครับ อ่ะ อ่ะ ไม่ได้จังหวะนะครับ อ่ะ เอาจนกว่าจะได้จังหวะนะครับอ่ะโอเคนะครับ อ่ะจากนั้นนะครับ พอเครื่องดับนะครับ กดนะครับสองปุ่มนี้นะครับ ปุ่มกลางนะครับ อ่ะปุ่มกลางนะครับสอง volume บวกลบ อ่ะสอง volume บวกลบแล้วเสียบสายนะครับ อ่ะดูนะครับ อ่ะ step ที่หนึ่งนะครับ เสียบปั๊บ
ปีก็ยังกัน
ปล่อย
กับเรามันคือหลายแต่ว่า
บวกสามสี่ทีนะครับ อ่ะให้เราเปิด Device Manager ไว้นะครับ เราจะได้รู้นะครับ อ่ะ Device Manager เห็นไหมครับเราจะเห็นพอร์ตคอมนะครับ อ่า เก้าศูนย์ศูนย์แปด นะครับ อ่า พอเราเห็นพอร์ตคอมแล้วโอเคนะครับ พอร์ตคอมก็จะอยู่ตรงนี้นะฮะ พอเราเห็นแล้วนะครับ ตัวเครื่องโชว์พอร์ตคอมแล้ว อ่า เราจะทำการอะไรครับ Erase เอฟ อาร์ พี คือการปลดล็อก Gmail นั่นเอง แล้วก็ในส่วนของ อี ดี แอล ก็คือการ Factory นั่นเองนะครับ อันนี้ผมจะยังไม่กดให้นะครับ ดูสอนวิธีการเข้าโหมดในการแฟลชแค่เข้าพอร์ตได้ก็ปลดปลดล็อกได้แล้วนะครับ เพราะว่าอันนี้เป็นเครื่องของน้องที่ร้านนะครับ เดี๋ยวเขาข้อมูลหายนะครับ อ่า โอเคนะครับ วิธีการเข้าโหมดนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ วิธีการปิดเครื่องแล้วก็วิธีการเลือกรุ่นนะครับ ก็จะลักษณะคร่าวๆประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ รายละเอียดนะครับ ก็อยากจะ Erase อี อาร์ พี ก็เปิด Gmail ก็กดได้เลยนะครับ Erase ได้เลยตรงนี้ อี ดี แอล Mode ก็จะวิ่งปลดล็อกให้เราเลือกตามโมเดลให้ตรงแล้วกันนะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ